กลับมาพบกันอีกครั้งกับกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย รายการที่เปิดทุกมิติทางการศึกษา วันนี้ผมพิภพ ธงไชย จะพาท่านผู้ชมไปคุยกับชายผู้ที่ทุ่มเทความสามารถและความรู้เพื่อวงการการศึกษาของคนไทย อาจารย์มณเฑียรบุญตันครับ เขาคือผู้พิการทางสายตาคนรักการเมืองในฐานะสมาชิกวุฒิสภาจากการสรรหา และยังทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยอีกด้วยชายคนนี้คือผู้ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคของผู้พิการในประเทศไทยมายาวนาน จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยประจำปี 2550 ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ได้แก่การร่วมผลักดันอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการจนสำเร็จ ซึ่งถือเป็นอนุสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนแต่เรื่องราวและความน่าสนใจในตัวของท่านผู้นี้ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้เราคงต้องไปพบกับการสนทนากับชายผู้ซึ่งความพิการก็ไม่อาจพรากความสามารถของเขาไปได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย วันนี้จะมาพบกับคนพิเศษครับ คนที่ผมกราบเรียนมาวันนี้ นะก็คืออาจารย์มณเฑียรบุญตัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ประวัติอาจารย์นี่ไม่เคยหมดหวังในชีวิต อาจารย์ลองเล่าประวัติอาจารย์สั้นๆสักนิดหนึ่งครับ
ก็ตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะฮะแต่ว่าที่บ้านมารู้เอาตอน3เดือนเพราะว่าเด็กที่อายุ3เดือนเนี่ยจะเริ่มมีปฏิกิริยาต่อตอบสนองต่อพ่อแม่ผู้ดูแลนะครับแล้วผมใช้ชีวิตในวัยก่อนเรียนเนี่ยอยู่ในชนบทตลอด7ปีนะฮะแล้วก็ไปเรียนหนังสืออยู่เชียงใหม่16ปีตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาตรีที่นั่นเสร็จแล้วก็สอบชิงทุนไปเรียนอยู่อเมริกาสัก5ปีหลังจากนั้นก็มาอยู่กรุงเทพตลอดเลยครับตั้งแต่ปี36
เคลื่อนไหวทางสังคม
ผมว่าการเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมของผมเป็นต้นกำเนิดของทุกเรื่องฮะ ผมเป็นก่อนที่ผมจะมาเป็นอาจารย์ ผมเป็นก่อนที่ผมจะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาผมเป็นก่อนที่ผมจะมาเป็น ที่เขาให้คิดว่าเป็นนักคิดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจุดเริ่มต้นคือเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมฮะ
ครับ
ผมเนี่ยถูกพักการเรียนตั้งแต่อยู่ป.3 เพราะร่วมเคลื่อนไหวกับศิษย์เก่า
อาจารย์เคลื่อนไหวเรื่องอะไรตอนป .3
เคลื่อนไหวเรื่อง ความไม่ยุติธรรมในโรงเรียนประจำที่ผมอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่เด็กเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของอาหารหรือแม้กระทั่งความเป็นธรรมของระบบการแต่งตั้ง ในระบบราชการก็ดีก็ถูกพักการเรียนไป3เดือน
ตั้งแต่ป.3 เนี่ยนะ
ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ไปเรียนในโรงเรียนประชาบาลร่วมกับเด็กตาดีทั่วไป
ครับ
ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ย ผมยังอยู่โรงเรียนประจำอยู่เลยเพราะว่าผมถูกพักการเรียนพ่อผมก็เลยเอาผมไปฝากเรียนโรงเรียนประชาบาลสัก3 เดือนอันนั้นนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วพอมามัธยมผมก็เคลื่อนไหว ผมก็ตั้ง วงดนตรีร็อก ที่คนตาบอดเล่นดนตรีด้วยกัน โดยที่มีนัยยะทางการเมืองซึ่ง มีนัยยะทางการเมืองนะฮะ ก็คือสหภาพที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณจะให้เราไปเล่นเนี่ยคุณก็ต้อง หนึ่งขอให้เราไปเล่นฟรีเราก็ไปให้ได้สองมีการว่าจ้างกันอย่างชัดเจนเราก็ไปให้ได้แต่เราจะไม่รับ การใส่ขันอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งไปอเมริกาครับ
ครอบครัวอาจารย์นี่ก็สนับสนุนไม่เคยเป็นอุปสรรคเลยผมดูในประวัติแล้ว พยายามสนับสนุนให้อาจารย์ได้รับการศึกษา
ครับ
ความที่เป็นคนที่คิดแตกต่างจากคนอื่นซึ่งสังคมไทยมักจะมองเป็นคนก้าวร้าวก็ไม่มีปัญหากับครอบครัว
ฮะ นายเด็กชายมณเฑียรหัวรุนแรงบันทึกอยู่เสมอฮะ
เป็นคอมมิวนิสต์อย่างนะ
ยังครับเพราะว่าตอนนั้นยังคงยังเด็กเกินไปไม่มีใครมายัดเยียดข้อหา
ครับ ก็หาคอมมิวนิสต์นะ
ครับ
อาจารย์ที่ผมฟังประวัติแล้วนะ แปลกใจว่าอาจารย์เป็นหัวหน้าแก๊งด้วย อันนี้เป็นสะท้อนจากระบบการศึกษาที่อาจารย์อึดอัดด้วยหรือเปล่า
คือเราไม่สามารถคิดนอกกรอบได้ไงฮะ
ครับ
แล้วเราก็จะต้องทำตาม pattern ทำตามสิ่งที่ถูกโปรแกรมมาแล้วเนี่ย นะฮะ แล้วตั้งคำถามอะไรมากก็ไม่ได้
อืม
นะฮะต้องเป็นแบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ
ครับ
หน้าแถวทุกวันก่อนเคารพธงชาติหลังเคารพธงชาติ
เป็นตั้งแต่สมัยอาจารย์เป็นเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะตามโรงเรียนต่างๆยังมีหน้าแถวเคารพธงชาติ
ใช่ นะครับ ครับ แล้วมันอายมันมีความรู้ตอนแรกมันจะเริ่มรู้สึกอายก่อนนะครับเอ๊ะ
ครับ
แบบมันเรานี่มันสาระเลว <laughs> นะฮะ คือมันไม่ใช่ความเลวในปัจจุบันนะฮะมันเป็นความเลวในอดีตก่อนเกิด
อืม อืมครับ
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้มันคืออะไร
ครับ
นะพอพูดเข้าไปทุกวันแล้วปุ๊บตอนแรกเรารู้สึกอายตอนพอเริ่มตั้งตัวได้เราก็โกรธ ว่ามาว่าอะไรเราอย่างนี้
ครับ
นะแล้วตอนหลังเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ละการเบลมเป็นการตำหนิสิ่งที่เราไม่ได้มีส่วนรับรู้อะไรเลย
ครับ
นะฮะอันนี้แหละคือการศึกษาที่หนึ่งทำให้เกิดความหวาดกลัวทำให้เกิดความไม่กล้าที่จะใช้ ปัญญาใช้จินตนาการในการคิดแล้วก็ถูกตำหนิในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ
นั่นสิอาจารย์ก็เข้าใจเด็กวัยรุ่นดีสิเรื่องนี้เด็กวัยรุ่นที่มันอะไรหลุดจากห้องเรียนปุ๊บก็ไปเกเรในทัศนะของผู้ใหญ่ไปทำอะไรต่ออะไรที่ผู้ใหญ่ไม่ชอบก็สาเหตุมาจากการเรียน
ครับ ผมเนี่ยเข้าข้างเด็กอยู่เสมอนะ
ครับ
ผมแม้ว่าเด็กจะทำความผิดเนี่ยครึ่งก่อนว่าเพราะเหตุใดเขาจึงทำผิด เขาอยู่ในที่นั่นไม่ได้ใช่ไหมเขาจึงต้องไปหาที่ออกทางออกของเขา
อืม
แล้วเมื่อเขาหาทางออกในวิธีการที่ ที่สังคมทั่วไปไม่ยอมรับเขาก็ไปหาทางออกที่เขาสามารถแสดงตัวตนของเขาได้
อืม
นะในอาจจะเป็นในที่ที่สังคมไม่ยอมรับ
แล้วถ้าไป บ้วเกิดกับยาเสพติดยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ไปกันใหญ่ใช่ฮะแล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมรู้สึกอึดอัดขัดเคืองกับคำว่าผู้ใหญ่ เวลาผมโตมาผมก็ไม่อยากให้ใครมาบอกว่าผมเป็นผู้ใหญ่ผมรู้สึกไม่พอใจกับสถานภาพ
อยากจะเป็นคนที่รู้สึกใช้อำนาจมีอำนาจอำนาจนี่หรือเปล่าที่กลายเป็นหัวใจของระบบการศึกษาไทย ในส่วนหนึ่ง ตั้งแต่สมัยอาจารย์เรียนตั้งแต่ผมเรียน
มันจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะมันเป็นการปลูกฝังให้คนเนี่ยเสาะแสวงหาอำนาจ แล้วก็วิธีการเสาะแสวงหาอำนาจที่ง่ายที่สุดก็คือทำตามคนอื่นที่ทำมาก่อนเราแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือการวัดรอยเท้า ผู้มีอำนาจ
ครับ
นะฮะแล้วถ้าวันใดที่ผู้มีอำนาจเกิดเผลอ หรือว่ามีอันเป็นไปหรือว่าร่วงโรยไปตามเลย
อืม
นะฮะเสร็จแล้วมันก็เป็นวัฏจักรอะฮะก็คือเอาวิธีการเอาอย่าง
แล้วเราก็แอบเลื่อยขาเก้าอี้บ้าง
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ไปสักที
ไม่ไปสักทีเราก็ล้มซะ อย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ครับที่กลับไปที่อเมริกาอาจารย์ก็ได้รับการศึกษาสองระบบ คือการศึกษาในไทยกับการศึกษาในต่างประเทศอยากให้อาจารย์เปรียบเทียบในสิ่งที่อาจารย์ได้รับ
ในอเมริกาที่ผม เพิ่นผมไม่ได้ไปเรียนตั้งแต่เด็กๆผมไปเรียนตอนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาเนี่ยมองอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นจุดแข็งของเขาเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม
หมายความว่ามีหลายวัฒนธรรม
มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติทั้งวัฒนธรรมทั้งศาสนา
มีหลายเชื้อชาติ
นะฮะ
อืม
ความคิด ในขณะเดียวกันมันก็จะมีกลุ่มที่พยายามจะผูกขาดอำนาจเหมือนกัน
ครับ
นะ คือทุกที่จะต้องมีแบบนั้นนะฮะ
อ่า
แต่ผมคิดว่ากลุ่มกระแสหลักทางความคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาชนเนี่ยไม่เอาด้วย ปัญญาชนเนี่ยไม่เอาด้วยกับพวกคลั่งชาติไม่เอาด้วยกับพวกคลั่ง ความเป็นวัฒนธรรมเชิงเดี่ยวอันนี้มันสะท้อนมาในการเรียนการสอน นะครับจากการที่จะต้องรับฟัง คนที่มีที่มาหลากหลายอดทนอดกลั้นต่อความแตกต่าง แล้วเถียงกันอย่าง
แตกต่างทางความคิดใช่ไหม
หน้าดำหน้าแดง
ผมถามตรงนี้หน่อยอาจารย์อยากให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่าทำไมคนไทยนอกจากไม่อดทนความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ถ้ามีการถกเถียงความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็จะโกรธอาจารย์คิดว่าสาเหตุมาจากอะไรจากการศึกษาจากการเลี้ยงดูจากสภาพสังคม
ทั้งหมดนะฮะ แล้วผมคิดว่าการศึกษาก็มีส่วนเพราะว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปสังเกตการณ์ในห้องเรียน เพราะว่าเขาให้ไปเล่าเรื่องไปเล่านิทานไทยเล่นขลุ่ยให้เขาฟัง แล้วก็เล่าเรื่องประกอบอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าพอผมเล่นเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ ขึ้นมาแสดงความคิดเห็นแล้วใครมี นิทานอะไรที่เผอิญนักเรียนนี่ก็มาจากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์
อืม
นะฮะเขาก็จะเล่าเรื่องที่เขามีประสบการณ์แล้วมันสนุกสนานเด็กอายุไม่กี่ขวบเนี่ยแลกเปลี่ยนกันอย่าง ถึงพริกถึงขิงแล้วคนเหล่านี้เนี่ยกล้าที่จะเข้ามาสัมผัส
กล้ามาเถียงกับอาจารย์
ก็จะ มาเถียงกับเรา มาเถียงกับผมซึ่ง เป็นผู้ใหญ่นะครับ
<laughs> ในแง่ของไทยนี่ไม่มีทางเลยนะแล้วเป็นแขกด้วยใช่ไหมครับ
นะฮะ นะครับฮะเป็นแขกด้วยนะครับ
<laughs> ไม่มีทางที่ให้เด็กมาเถียงกับผู้ใหญ่และแขก
ครับ ฮะแล้วเขาก็มาซักไซ้ไล่เรียงผมเลยนะฮะ ไอ้เครื่องดนตรีที่ผมเอาไปเนี่ยขลุ่ยนี่มันทำจากอะไรมัน เขาขอเป่าได้ไหม นะเด็กอายุ 4-5 ขวบอะฮะ
อืม
ครับไม่กลัวเราเลย นะฮะแล้วก็เปิดโอกาสกันอย่างเต็มที่ นะครับ พอไปเรียนในมหาวิทยาลัยนี้ก็เหมือนกันบรรยากาศในการเรียนเนี่ย ผมต้องยอมรับเลยว่าการเรียนในลักษณะที่เป็นการอภิปรายแลกเปลี่ยน นะ เป็นมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาหรือเป็น interactive learning เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมาก
อืม
ในสังคมอเมริกัน นะครับแล้วก็ มันก็เป็นตัวกระตุ้นให้คนเนี่ย ได้คุ้นชิน กับการที่จะต้องรับฟังกับการที่จะต้องอดทน
ครับ
นะฮะแน่นอนครับเราก็ได้ยินข่าวเรื่องความรุนแรงในอเมริกาซึ่งผมว่านั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดได้ในประเทศที่มัน มีความใหญ่โตนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากๆแต่ว่าถ้าจะดูกันแล้วในวิถีชีวิตโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าเราเลือกที่จะนำเอาสิ่งที่เราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยก็คือนี่แหละฮะการศึกษาก็ดีการเลี้ยงดูการอบรมการกล่อมเกลาเนี่ยมันทำให้เขาเสาะแสวงหาในสิ่งที่ เป็นสิ่งแปลกใหม่ไม่เหมือนเขา
ครับ
นะอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนเนี่ยกับมันเท่ นะมันน่าสนใจ
ครับ
นะ เสร็จแล้ว บางทีก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการไม่เข้าใจกันอาจจะต้องถกกัน หน้าดำหน้าแดงแต่ในท้ายที่สุดอาจจะบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะแต่ผมว่าความคิดคุณเนี่ยน่าสนใจนะติดสินบนกระทั่งเทวดา นะครับ
<laughs> ครับ
เวลาเราจะไปสอบเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลเนี่ยก็ต้องไปบนบานศาลกล่าว
อ่า
บนเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้บนมนุษย์ไม่ได้หรือบนทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วมนุษย์ทุกผู้ทุกนามแล้วก็ยังไม่มั่นใจต้องไปบนถึงเทวดา
พูดมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากให้พูดตรงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้สังคมไทยก็มีความเห็นที่แตกต่างกันมาก
ครับ
อาจารย์คิดว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยที่เกิดในเมืองไทยตรงนี้ มันมีผลสืบเนื่องมาจากการเลี้ยงดูจากการจัดการศึกษา แล้วเราจะหาทางออกจากตรงนี้ยังไง
เรื่องการเลี้ยงดูเนี่ยผมได้ให้ทัศนะไปหลายที่เหมือนกันว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่สบายใจมากๆแล้วก็ผมคิดว่าเป็นคำสาปแช่งสังคมไทยเรา ก็คือคำอวยพรจากปู่ย่าตายายเราเองเนี่ย
ครับ
เวลาเราไปรดน้ำดำหัวเนี่ย
ครับ
คำอวยพรที่ฟังแล้วเพราะมากเลยนะฮะ
ครับ
โตมาขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน อันนี้แหละผมว่าหนักหนาสาหัสเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคำที่ฝังอยู่ในความรู้สึกของคน
ครับรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา
ฮะ
อันนี้มีส่วนไหม
ครับ
คำพังเพยอันนี้
ฮะมีส่วนเดี๋ยวนะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
ครับ
นะฮะแล้วก็ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้บางอย่างถ้าคิดลึกๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าเมื่อมันเอาไปผสมผสานกับโตมาขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ก็รักษาตัวรอดเพื่อจะได้ไปเป็นเจ้าคนนายคน
อืมครับ
รักษาตัวรอดเพื่อจะได้เบียดให้คนอื่นมันตกไป
ครับ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เราเป็นเด็ก
นี่คือระบบการเลี้ยงดู
ครับตั้งแต่เลี้ยงดูมานะฮะแล้วก็ ติดสินบนกระทั่งเทวดา นะครับ
<laughs> ครับ
เวลาเราจะไปสอบเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปบนบานศาลกล่าว
ครับ
บนเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้บนมนุษย์ไม่ได้หรือบนทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วมนุษย์ทุกผู้ทุกนามแล้วก็ยังไม่มั่นใจต้องไปบนถึงเทวดา ต้องติดสินบนถึงเทวดาเลยอันนี้พอมาถึงการศึกษาในระบบที่ว่าสักครู่เนี่ยก็ย้อนกลับไปที่ว่าเรามันขึงตึงมาก นะครับกระทรวงศึกษาเนี่ย พยายามคิดแทนไปหมด นะประวัติศาสตร์จะต้องเรียนแบบนี้สายตรงอโยธยา นะ สุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์ไม่มีเป็นอื่นใดแล้ว อันนี้เนี่ยเราจะมีประวัติศาสตร์ที่จะต้องทับถมคนเลว ยกย่องคนดีแล้วก็สร้างตุ๊กตาคนดี
ครับ
ขึ้นมา แล้วก็ที่เหลือก็คือใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคัดออก บทเรียนทางวิทยาศาสตร์ซึ่งถือว่าจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวหล่อหลอมให้คนคิดมีเหตุมีผล เราก็ ผมว่าเราก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเพราะ
อาจารย์พูดไว้นิดหนึ่งที่ผมอ่านว่าวิธีการสอนวิทยาศาสตร์มันผิด
คือเราสอนให้คนสังเกตสิ่งที่เห็นเป็นประจักษ์สิ่งที่ได้พบเจอ แล้วก็เอาไปเทียบกับทฤษฎีที่คนอื่นคิดมาให้แล้ว
ครับ
นะฮะว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพบเจอเนี่ยมันตรงตามทฤษฎีของเขาไหม คิดแค่นี้ แต่ว่าเราไม่ได้สอนให้คนมีความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วท้าทายหรือกระทั่งหักล้าง หรือกระทั่ง สร้างทฤษฎีใหม่เพราะฉะนั้นเราจึงมีปัญหาในเรื่องของนักวิทยาศาสตร์เราไม่ค่อยมีอันนี้ก็จึงเป็นผลพวงของการที่เราไม่ได้สอนให้คนเนี่ยกล้า ที่จะ ท้าทายหรือไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินมาหรือสิ่งที่คนอื่นกล่าวมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะอันนี้ก็เลยเป็นจุดอ่อน
ถ้าจะให้ปฏิรูปการศึกษา อันหนึ่งที่ควรจะทำคือปฏิรูปวิธีการสอนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราพูดมา2วิชาแล้วนะฮะประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์และ
ครับ
การมีวิชาอื่น
วิชาที่ผมคิดว่าน่าจะต้องปฏิรูปก็คือภาษา
ครับ
นะฮะผมคิดว่าเราถูกหล่อหลอมมาโดยตลอดว่า ใครที่ ไม่สามารถที่จะใช้ ภาษา ตามแบบฉบับของ คนที่มีถิ่นฐานมาจาก ยกตัวอย่างนะครับจากพระนครศรีอยุธยา
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยไม่ถูกต้องเนี่ย มันขึงตึงซะจน มันอึดอัดไปหมดแล้วก็จะมีแต่การเสแสร้งนะฮะ
แล้วก็หาว่าเป็นเสียงเหน่อล้อเลียนกันซะอีกใช่ไหมเช่นสำเนียงสุพรรณ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่สำเนียงอยุธยามาถึงกรุงเทพใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
อ่า
นี่แหละฮะที่ผมยกตัวอย่างแค่3วิชานี้ก็แล้วกันเพราะมันชัด
จ้ะ
แล้วมันนำไปสู่ความน้อยเนื้อต่ำใจ
ครับ
มันนำไปสู่ความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่ง ของกระแสหลัก
ครับ
มันนำไปสู่การออกไปแสดงอาการโลดโผนโจรทะยานไปแสดงสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนาหรือทำให้เกิดความรู้สึก ประหวั่นพรั่นพรึงไม่สบายใจขึ้นในสังคมเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไอ้เหล่านี้แหละฮะคือมันเป็นความรู้สึกเหมือนไม่ได้รับการต้อนรับอะฮะผมยังคิดว่าการปฏิรูปเรื่องเนื้อหา นะวิธีการเรียนการสอน แล้วก็เรื่องของการเปิดโอกาสให้เกิดทางเลือกทางการศึกษามากๆเนี่ย จะสำคัญที่สุด
ครับ น่าเสียดายจริงๆครับท่านผู้ชม ที่วันนี้เวลาของเราหมดลงเสียก่อน แต่คราวหน้าเรายังคงอยู่กับแขกรับเชิญคนนี้ พร้อมทั้งมุมมองและแง่คิดทางการศึกษาใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมและรายการกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วในโลกของความเป็นจริงฮะ อาจารย์ก็ทำเรื่องการศึกษาคนพิการเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า
เราพยายามที่จะ สิ่งหลังจากพรบออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือเราใช้ระบบกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ
ครับ